นะ โอเคซิโก้ วันนี้วันเกิดใช่ไหม เรารู้จักกันมาก็นานพอสมควร เรื่องดีก็มีเรื่องทุกข์ก็เยอะ พี่ก็ ไม่มีอะไรจะให้นอกจากใจนะ ก็ยังเป็นน้องรัก มีอะไรก็ปรึกษากันมาตลอด วันเกิดนี้ก็ขอให้มีความสุข ในหน้าที่การงาน มีบุญมีบารมี มีพร้อมมูลด้วยปัจจัยสี่ ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ ผ่านพ้นไปด้วยดี และได้ดั่งใจ ทุกสิ่งที่หวัง ทุกประการที่ตั้งใจไว้ พี่ก็ยัง เป็นพี่ชายอยู่ที่นี่แหละ มีอะไรก็ ปรึกษากันตลอด ขอให้อายุมั่นขวัญยืน อย่า มีบุญมีทาน ไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาด เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษา เวลาเดินทางไปงานไปเหนือล่องใต้ ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยจากอุปสรรคทั้งปวง โตขึ้นอีกปีก็มีสิ่งดีๆเข้ามา ขอให้เจริญเจริญ สาธุ
ธุ
<laughs> โอเค
อายุก็มากขึ้นอีกปีแล้วก็ คิดให้เยอะๆทำอะไรก็ คิดเยอะๆเด้อซิโก้ ทำอะไรก็ตัดสินใจอะไรให้มันดีๆ จะได้ไม่รู้สึกผิดหวัง